พาทุกคนมาเดินเล่นที่โอไดบะกันนะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Pop Mart นะคะ ใครรู้ว่าลาบูบูตัวละเท่าไหร่บอกราคาหน่อยได้ไหมช่วงนี้ สามีเราใจดีมากๆเลยค่ะ จะซื้อขอให้ได้ secret นะ ทุกคนตุ๊กตามอนชิชิน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยเต็นท์นี้ดีอ่ะ เต็นท์นี้เท่าไหร่อ่ะแปดหมื่นเก้าลืมอะไรไม่ลืมนะ ลืมของสำคัญด้วย ลืมไฟ โอ้โห <laughs>
Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่โอไดบะกันนะคะ ซึ่งเป็นการไปโอไดบะครั้งที่สองของนุชแล้วนะคะ ในการมาอยู่ญี่ปุ่นนะ วันนี้เรามี plan ที่จะไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะ เป็นวงโปรดของคุณสามีนั่นเอง แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างคิบิชิมากๆ ก็คือไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือรูปภาพออกมาได้เลยค่ะ วันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าจะมา vlog ให้ทุกคนดูค่ะว่าเราจะทำอะไรที่โอไดบะกันบ้างนะ ก็คือเรามีเวลาก่อนที่คอนเสิร์ตเริ่มเนี่ยหลายชั่วโมงเลยค่ะ วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปเดินเล่นที่โอไดบะกันนะคะ แต่ต้องบอกว่ารอบนี้ก็คือไปโดยที่ไม่มี plan ใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่าคุณสามีบอกว่าที่โอไดบะเนี่ยเขาจะมีเป็นทาโกยากิที่ไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองทานกันด้วยค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เหมือนจะมีอีเวนต์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการร้องเพลงประสานเสียงต่างๆ คือแบบตอนนี้คือได้ยินเสียงกึกก้องไปทั้งหมดเลยอะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ ทุกคนเห็นตึกด้านหลังไหม นั่นก็คือตึก ฟูจิเทเลวีนะคะ เทเลวี ตึกฟูจิทีวีนะคะ ที่กำลังมีปัญหาอยู่นั่นเอง ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าข้อสรุปเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วคอนเสิร์ตที่เราจะมาดูเนี่ยก็จะอยู่ที่ตึกนี้นะคะ ใกล้กับที่จอดรถมาก ที่จอดรถของเราอยู่ฝั่งนู้น คือเดินไม่ไกลเลยนะ แต่วันนี้คนเยอะจริงค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Pop Mart นะคะ แต่คนเยอะมาก ที่คนเยอะไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะ คนต่างชาติเยอะมาก แล้วจะให้ดูราคา character อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลาบูบูหรือเปล่า แต่ว่าราคาอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย ห้าสิบ เยน คือถูกมากๆแล้วน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครรู้ว่าลาบูบูตัวละเท่าไหร่บอกราคาหน่อยได้ไหมช่วงนี้ แต่รู้สึกว่าที่นี่คือราคาถูกมาก อย่างตัวเนี้ย ดูราคาตามนี้เลยค่ะ ถูกมาก ที่ไทยเขาขายกันเท่าไหร่อะตอนเนี้ย แต่แบบถ้าใครมาที่ Odaiba ก็มาแวะที่นี่ได้นะ มาแวะที่ Pop Mart ได้เลย จะอยู่ตรงข้ามกับ อืม โดราเอมอน จะอยู่ตรงข้ามกับโดราเอมอน Future Department Store นะ ก็จะมาเจอที่ Pop Mart ที่นี่เลยค่ะ เราลงมาข้างล่างก็จะมีตู้แบบตู้ Pop Mart อยู่นะทุกคน รอบที่แล้วเรามาเราก็เจอตู้นี้ รอบนี้ก็ยังเจอตู้นี้อยู่ อันนี้คือเราสามารถที่จะแบบว่ามาซื้อได้ มันน่ารักมากเลยอะ ตู้นี้ก็คือมีหลายการ์ตูนมาก ทั้งเป็นแบบ The Powerpuff Girl แล้วก็ชินจัง มาดู Toy Story ก็มีนะเธอ น่ารัก น้องน่ารักทั้งนั้นเลย คนลาบูบูที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นอ่ะ ก็คือราคาพันหกร้อยห้าสิบเยน選べるんですか
選べないよ。
これはラッキードローにする
だけどね。
อ๋อ ก็คือแบบเสี่ยง
うん、エクササイズしてんだ。
ทายเอานะ ねえー、
いや、これ、シシークレット。
面白い。あ、secret。
だから、
あ、secret ですと。
あ、あの、難しい。見つけ、ゲットが難しい。チョクリーマー。
อ๋อ ใช่ อยากได้อ่ะ สามีเราใจดีมากๆเลยค่ะ จะซื้อขอให้ได้ secret นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ดังไปแล้วนะ แต่ว่าเราอยากได้ เฮ้ยเขาเสี่ยงให้อย่างนี้เลยเหรอどうだろうね。あら、来ましたทุกคนมาแล้ว เราอยากได้ตัว secret อะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ ตื่นเต้นมากอะไหนมันมีอันนี้เป็นแบบนี้ให้ดูก่อน ก็คือจะมีเป็นแบบนี้สีม่วงน้องๆก็แบบ exercise มี exercise ด้วยนะ แต่ที่เราอยากได้ก็คือ secret จะได้ไหมพันหกร้อยเยนเท่าไหร่อ่ะ กี่บาทอ่ะน้องบาท
よんひゃくバーツぐらい。白い。
สี่ร้อยบาทぐらい
同じ。似てるね。
かわいい。
似てるね。
เฮ้ยน่ารักมากไม่เป็นไรไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า สีน้องน่ารักมากอยากได้สีชมพูพอดีเลยอ่ะ มาลองดูแล้วกันเนาะลองเสี่ยงทายดูว่าจะได้แบบตัว secret ไหมแต่ไม่ต้อง secret ก็คือน้องน้องน่ารักแล้วอะโอเค
ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วค่ะทุกคนเริ่มหิวแล้วค่ะ ก็เลยเดินมาที่ Dex Tokyo Beach นะคะ เพราะว่าเราจะมากินทาโกยากิที่เป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ แล้วเขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเขามีเป็นทาโกยากิ museum เลยค่ะทุกคน ซึ่งก็จะรวมร้านทาโกยากิหลาย ๆ ร้านที่เดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พอเข้ามาด้านในแล้วให้ขึ้นไปที่ชั้น สี่ นะคะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปที่ทาโกยากิ museum นะคะเรามาเจอเป็นโชเต็งไกค่ะ ก็คือเป็นถนนช็อปปิ้งสมัยเก่าของญี่ปุ่นค่ะทุกคน ก็คือเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วมีหลายร้านมากๆเลยนะ เป็นทั้งร้านขนมในสมัยก่อนของคนญี่ปุ่นที่เขาชอบทานกันนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบตุ๊กตาต่างๆนะ ถ้าใครแบบว่ายังไม่หิวใดๆนะ ก็คือสามารถแวะมาแบบเดินช้อปปิ้งที่นี่ก่อนที่จะเข้าไปกินทาโกยากิกันได้นะคะ
ทุกคนตุ๊กตามอนชิชิน่ารักมากเลยอ่ะかわいい。いくらだっけ？せんななひゃくごろくじゅう。かわいいな。モンチあ、これでもかわいい。อันนี้เป็นแบบตัวไว้แบบของกระเป๋าโซโซかわいい。これいくら？にせん、え、これの方が高いんじゃん。
これだったらガファーも使うよ。ええ、
แพงแพงกว่าตัวนี้
嘘。本当
そう。
こんな高い。どうしてこんなブランドになっちゃった。
เรามาถึงร้านทาโกยากิแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเหมือน food court มั้ง ก็ซื้อมาแล้วก็มานั่งทานได้ และนี่ก็คือเซตที่เราสั่งมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะ อันนี้ก็คือจะมีเป็นซอสราดมาให้แล้ว อันนี้จะเป็นชีสอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน น่ากินมากเซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยนนะคะ ก็คือกินสองคนอิ่มได้เลยอ่ะอืม
ん
คาโซบุชิกับนี่แต่มันจะร้อนไหมวะ มันจะร้อนไหมอ่ะทุกคน อืม ทาโกยากินุ่มมาก
大阪で食べたの似てる？
うん。
大阪で食べたやつ。
これ
いや、まあ、大阪の中これ。
すごい柔らかい。แป้งดีมากแป้งอร่อย อืม
これ何？鰹節？
うん。
マヨネーズ？
うん。
え、何がジャンボ？
こんな感じの美味しいじゃん。
これがタ、これがタコが大きいやつ？これ普通のやつ？
全部タコでしょ？
普通のタコや。で、これチーズ？
そう。
んこれが普通のやつ？タ、あれか。タ、タコが大きいやつだよね。
うん。
これ普通？
うん。ขึ้นมาชั้นบนหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นพวกแบบอุปกรณ์แคมปิ้ง outdoor ต่างๆ เต็นท์ え、私たち、私たちより大きいじゃん。こんな大きいとか。ใหญ่มาก อันนี้ไปเป็นครอบครัวแบบแปดเก้าสิบคนได้เลยนะเนี่ย เอ้ยคนละสเปซทุกคนเต็นท์นี้คือดีมาก ถ้าไปเป็นแบบครอบครัวใหญ่อะคือนอนกันได้เลย แต่ที่นอนอะมันจะครบกันไหม ความจริงข้างที่นอนข้างในอุ๊ยอุ๊ยน่าจะนอนได้ประมาณห้าหกคนได้เลยนะ โอ้โห <laughs> いいね。でも高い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 เต็นท์สองแสนห้าหมื่นเยน แล้วรวมภาษีอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็สองสองแสนเจ็ดแต่คือใหญ่เลย คือไปเป็นครอบครัวได้อะ แต่มันก็จะเสียเวลากางไง ถ้าแบบไปคืนนึงคือไม่ไหวอะทุกคน ใช่ลืมลืมอะไรไหม
ん
แคมปิ้งอะ
あ、
忘れたลืมอะไรไม่ลืมนะ ลืมของสำคัญด้วย ลืมไฟตะเกียงแบบเนี้ย แล้วแพงด้วยนะสี่พันเก้า
あそこにあるんだ。あ、あの、
あらあら。大事なもの。 <laughs> ないとすごいくらいじゃん。คนลืมนะคะ นี่คิดว่าแบบเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วนะ แต่ไงมันก็ต้องลืมสักชิ้นหนึ่งอะเฮ้ยเต็นท์นี้ดีอะ เต็นท์นี้เท่าไหร่อะแปดหมื่นเก้า แต่กี้
あ、これだね、これ。
こっち大きさは私たちの
これだ。
私たちあ本当あ本当えของของเราใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ของเราใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอもういやもっとちっちゃいよทุกคนเราอยากได้หมวกอันนี้มากเลยอ่ะมันน่ารักดีอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูอยากได้สีแบบนี้เลยอ่ะเพราะว่าสีมันแมทกับเสื้อผ้าง่ายด้วยประมาณสี่พันเยนฉันต้องเอาแล้วไหมสี่พันแปด
ช็อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะเดินเอาของไปเก็บที่รถกันค่ะที่ซื้อมาก็ไม่ใช่อะไรค่ะของที่เราลืมเอามานั่นเองก็คือเป็นไฟเนาะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะมันก็จะค่อนข้างมืดมากๆเลยทีเดียวก็เลยซื้อมาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมกันเหมือนเดิมนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยแล้วกันนะคะแล้วจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยครบ หนึ่งพัน follower แล้วนะคะทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามกันเสมอมานะคะยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ